เดี๋ยวพี่จะให้ดูทุกกระมังอ่ะ 5กระมังเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ ไม่มีอาหารปิดหน้านะ เนี่ย เดี๋ยวจะดูภาพรวมก่อน พอดีโจ้เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องให้อาหารปิดหน้าไงพี่ก็เลยลองดูว่า นี่กระมังนี้มีอาหารครับ นี่ ถ้าอาหารปิดหน้าจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะต่างกันเลยว่ามะพร้าว กับอาหารที่ปิด อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยไม่มีเลย ที่เห็นที่ตั้งดูเดอยู่เนี่ย กองเนี้ย กองมหาศาลเลยกองเนี้ย จะไม่มีก็จะเป็นแบบนี้ มีแต่มะพร้าวล้วนๆ แล้วก็ใช้ฝากดทับเอา ประมาณนี้แหละ